พิทยาโฆษะ ภูมิใจเสนอ การสำรวจข้อมูล ผมชื่อต้น ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลคือข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ โดยอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการสื่อสาร การแปลความหมาย และการประมวลผล วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสำรวจข้อมูลกันนะครับ ทุกคนรู้หรือไม่ การสำรวจข้อมูลนั้นคืออะไร ทำอย่างไร มีเครื่องมือหรือวิธีการใดบ้าง ติ๊กตอก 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 วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน การสำรวจข้อมูลเป็นการทดลองวาดแผนภาพหรือกราฟของข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อพิจารณาภาพรวมของข้อมูล ซึ่งเครื่องมือในการสำรวจข้อมูลประกอบไปด้วย กราฟเส้น ฮิสโตแกรม แผนภาพกล่อง และแผนภาพการกระจาย มาทำความรู้จักกันเลย กราฟเส้น ใช้แสดงแนวโน้มของข้อมูล เป็นกราฟที่สำหรับแสดงแนวโน้มการเพิ่มขึ้นหรือลดลง เช่น แสดงรายได้ต่อครัวเรือนแต่ละปี จำแนกเป็นรายภาค ฮิสโตแกรม ฮิสโตแกรมเป็นกราฟที่ไว้สำหรับแสดงความถี่ของสิ่งที่สนใจ เช่น ต้องการแสดงความถี่รายได้ของประชากร แผนภาพกล่อง แผนภาพกล่องเป็นแผนภาพไว้สำหรับแสดงข้อมูลของคุณลักษณะพิเศษที่แยกกลุ่มกัน ข้อมูลอาจจะมีชุดเดียวกันแต่ประกอบไปด้วยกลุ่มย่อยๆ ซึ่งสามารถแยกกันได้ เช่น รายได้ของจังหวัดมีการเฉลี่ยต่อครัวเรือนเป็นรายภาค แผนภาพการกระจาย เป็นแผนภาพที่ไว้สำหรับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างสองคุณลักษณะที่สนใจ เช่น รายได้ต่อครัวเรือนและรายจ่ายต่อครัวเรือน สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ได้แก่ การสำรวจข้อมูล คือการทดลองวาดแผนภาพหรือกราฟของข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อพิจารณาภาพรวมข้อมูล ซึ่งจะต้องใช้เครื่องมือที่ประกอบไปด้วย กราฟเส้น ฮิสโตแกรม แผนภาพกล่อง และแผนภาพการกระจาย ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับการสำรวจข้อมูล ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ